อาจารย์ย้ำหน่อยว่าใครควรทานที่สุด
ทุกคนเลย
ค่ะ
มีลูกให้ลูกทานนะมีลูกมีหลานคุณเฒ่าคนแก่ในบ้านทานกันให้หมดเลยวันละเม็ดพอหรือ 2 วัน
อืม ค่ะ
1 เม็ดก็ได้
อืม
นะครับเพื่อปกป้องการเป็นโรคอย่างน้อยๆมันก็ปกป้องท่อเลือดเราได้ดีกว่าคนที่ไม่ทานเยอะมากเลยนะ
อืม
อย่างมะเร็งไม่เป็นแล้ว
ค่ะ
นะทานไปเพราะมันต้านดีที่สุดนะ
อา
คนที่เป็นโรคเกาต์โรครูมาตอยด์ต่อไปก็ไม่เป็นคนที่นิ้วกำลังจะลก
อืม
เริ่มลกบ้างก็จะคลายให้หมดแต่ถ้าลกหนาเกินไปบางทีก็ต้องผ่าเหมือนกันนะ
ค่ะ อา อืม
เอาเป็นว่าพอเริ่มออกอาการเนี่ย เราทานป้องกันไว้ก่อน
อืม
นะครับ
ค่ะอย่างงี้เรื่องของความจำเนี่ยอาจารย์ขาค่ะ
นะฮะ ก็คือเลือดขึ้นเลี้ยงสมองไม่พอนั่นแหละสมองเลยฝ่อ
เออ ค่ะ
ก็เลยจำอะไรไม่ได้
อืม
ยิ่งถ้าเราใช้โทรศัพท์ชิดหูมากเนี่ยสมองพังหมดเลย
ใช่ไหม
เอาไม่เชื่อคุณก็เข้าไปดูใน YouTube
เออ
พิมพ์คำว่า Popcorn Mobile เนี่ยนะ
อา
เขาจะเห็นเลยว่ามือถือเนี่ยสามารถทำให้เม็ดข้าวโพดนี่แตกกลายเป็นข้าวตอกได้
โอ้โฮน่ากลัว
เพราะคนที่ใช้มือถือชิดหูเนี่ยนะเป็นประจำเนี่ยไม่ใช้ small talk เนี่ยนะสมองฝ่อหมด
ค่ะ อืม อืม
นั้นสมองฝ่อก็ต้องเกิดจากท่อเลือดแน่นอน
อา
นะ คือคลื่นพวกนี้ไปทำลายระบบท่อเลือด
ค่ะ
ทำให้เลือดขึ้นเลี้ยงสมองไม่พอเราเลยต้องปกป้องด้วยสาร Astaxanthin
เออเพราะว่าการใช้ชีวิตของคนเดี๋ยวนี้เนี่ยนะคะอยู่ใกล้เทคโนโลยีมากเราจะไปเลิกใช้เขาไม่ได้แต่เราป้องกันตัวเองได้
ครับ ป้องกัน
เน้นย้ำว่าการสังเกตผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ BioAstin นะคะเป็นฉลากใหม่ที่เปิดตัวออกมาก็อยากให้คุณผู้ชมนะคะสังเกตดีๆคือ BioAstin ของเราเนี่ยฉลากใหม่เป็นแบบนี้เทปใหม่คือเป็นอาจารย์ภูริศนะคะ
ครับ
กับฝันเนี่ยนะคะแล้วถ้าคุณไม่อยากป่วยนะคะให้กินวันนี้เลยดีกว่าจะได้ไม่ต้องไปเตรียมตัวป่วยในวันข้างหน้านะคะกับ BioAstin ของเราโปรโมชั่นเด็ดๆอยู่ข้างล่างนี้แล้วค่ะโทรเบอร์ข้างล่างนี้สามารถสอบถามได้นะคะสำหรับใครที่อาจจะมีข้อสงสัยต่างๆค่ะทีม call center ของเราก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเช่นเดียวกันนะคะวันนี้หมดเวลาของรายการของเราแล้วค่ะต้องขอขอบคุณนะคะอาจารย์ภูริศด้วยค่ะขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะกับความรู้ดีๆแบบนี้ค่ะกับ BioAstin วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ